โอ้โห มาอืม ครับครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องนะครับสุภูสุคนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับวันนี้มีเมนูหอยมานำเสนอนะครับที่เห็นก่อนหน้านี้เรียงรายมาอย่างสวยงามนะครับวันนี้ไป งมมาจากตลาดสดสดสดร้อนๆนะครับมาแรงว่างหันนี่ครับโอ้โหได้หลายเลยครับได้มาสองกิโลนะครับเนาะ ที่นี่ก็ น้ำจิ้มเอ้ยน้ำ น้ำจิ้มนะนี่ก็ เด็ดเด็ดว่าต้องเด็ดฮอตสุดยอดฮอตปลายมันได้ครับอืม วัตแสบวัตนัวนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณกำลังใจครับนี่มาซิมหอยผู้ใดมักหอยยกมือขึ้นครับผมนี่หอยปังตัวใหญ่อ้วนครับผม นี่น้ำเยี่ยมๆกันเลยนะโอ้โห นี่เลยออกมาเบิดจังซี่เนี่ย แจ๋ว เด็ดดากใช่ไหมนี่ มันสิรุดละ อ่า คลิปนี้ขอจักยี่สิบไลค์พอเด้อพี่น้องเด้อ กันได้หลายก็นั่นก็ดีครับนะ นี่โอ้โห มาเบิดใส่เบิดย่วงเบิดพุง โอ้ย บ่มีแนวขมๆเด้อพี่น้องเด้อบ่มีแนวจวดน้ำเด้อบ่นี่ อืม หวานครับ อืมหอยจอย อืม แม่ค้าคือยังอ้วนอยู่ หอยคือจอยเหรอ อืม ต้องได้เบิดย่วงนะพี่น้องไฟมีเสียบ อือจิ้มที่นี่ก่อน พืดน้ำไหลจากๆอยู่เดี๋ยว โอ้ยบ่ทันใจ มือหยุมหลุด อืม เดี๋ยวพี่น้องแนมเห็นบ่ หอยมันหลายโพด บังน้ำจิ้ม อืม ผู้ข้าวก็มีด้วยครับ ผู้ข้าวประกาศหิน อืม โอ้ป๊บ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 โอ้แก้วสิสุดยอด ไปทำกันได้ บึ๊บอุ้ย อัดซองมาเลยครับดอกนี่ อืม โอ้โห อ๋อมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ โอ้ กินหอย บำรุงร่างกายนะครับ หอยหน่อยมันเสียบยากจังหน่อย ถามว่าบ่เอาตาออกแม่นบ่หอยปังครับผมบ่เอาหรอก โอ้ยบ่ออกกันบ่ บ่ออกกันจังซี่เลย ส่วนข้าหมองจังซี่เนาะพี่น้องน้ำแดงใจวายนี่ มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ย ยังกระซ้างเกี่ยวกับหอยเนี่ย เลี้ยงหอยกับม่วน ต้มหอยกี้หอย ว่าซ่าน แนวเดียวโลด คำใหญ่ๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ดึงออกมาให้เบิดเลยโอ้ยบ่เบิดจ้อย ดูฟงไปฟงมาฟงติดกล่องบ่ อืม เอาละครับนี่ซัดเข้าไปเลย นัวๆสดน้ำพร้อมนี่ อืม หอยไม่รักดี อืม ว้าย โอ้โห อืม ไม้จิ้มหอยนี่เกือบซ้ำหอยอร่อยโอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ สะบัดหอย อืม โอ้ตัวใหญ่มาเสียงอยู่ข้างล่างพี่พี่น้อง เสียวแล้วเสียวแล้ว อ่า คอมเมนต์คุยกันได้เลยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางไม้ละเกา อืม นี่คอมเมนต์คุยกันเนาะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหอย ไม่ว่าหอยอะไรก็ช่าง ว้าว ตำคอตึกกว่านึงอืม อืม อาจสิซาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ต้องใส่ การหยับดีๆนะ โอ้ ถิ่มแห้งแดะหอยก็ได้ อืม ลองกินสิเบิ่ง อืมพี่น้อง อืม เผ็ดแล้วปะเนี่ย อืม มับ อือ โอ้สุดยอดเด้อ ตาเริ่มลายแล้วครับ เฮีย ใสๆกันเลยนะครับ โอ้โห ดอกนี้ต้อง อัดผัก เข้าไปจังหน่อย อืม ง่ายมากอ่า พอเห็นชัดๆ เสียงรถก็อาจสิหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ตัดองตัดอ้อย เส้นทาง ที่รถเที่ยวเยอะมากเลยเส้นนี้ อืม โอ้ สะใจหลาย สมกับราคาอยู่ครับ โอ้ อืม เขาจะมาพันหอยกันได้ป่ะนี่ โอ้โห เผ็ดคักเผ็ดแน่ จักสามหน่วย อู้หน่วยนี่ไหมนักอดต้นอย่างดีเลย นักน้ำครับ อืม โอ้ อืม เขาจะห่อหอยนะครับ เอานี่ตักเลย น้ำจิ้มเฮา จิ้มเยี่ยมโอ้โหไหลจากๆเลย อืม โอ้แตกแตกแตก แตกแตกแตก <laughs> ผักแตกเลยเหรอ อืม อืม หวานนุ่มแซ่บ กรอบอร่อย กึดกึดโอ้โห โอ้ยหลุด หอยร่วง อืม โอ้ โอ้ อืม ตัวสุดท้ายแล้วครับ ได้เบิดหรือเปล่าอันนี้บนอ่ะเบิด โอ้โหจบไม่สวย อืม อ่าโอเคแล้วครับเป็นจะได้ครับพี่น้อง แต่ว่าผมนี่เผ็ดครับ <laughs> แซ่บนัวสุดยอดเลยครับผมโอ้เมาห้อยจังเลย <laughs> เผ็ดคักเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอสไตล์นี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนำ <coughs> ดูพี่น้องเด้อ เรามาแซ่บมานัวกันคลิปหน้าจังซี่ครับ โอเคครับไปก่อนแล้วครับโอ้เผ็ดแห้งครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ